That's the water. You can you put water here, please? Go get water. นี่มาแล้วมาแล้ว Like this. Come down, come down. Give me. เห็นไหม And then do like this, Pacho.
อุ้ย
สวัสดีครับ อ๋ออยาก
กลัวน้ำซัด กลัวน้ำซัดขึ้นมาทำข้างบน โอ้ย Pacho เก่งมากเลยอ่ะ
ว้าวว้าว
Ducky ว้าว
ว้าว
<laughs> อ้าว ducky หายแล้ว
จะอีไอแล้ว ขึ้นนะเดี๋ยวน้ำซัดลงไป อันนี้
You making the shell? Yay!
ระวังนะมันมีเศษ อ่า
คนกำลังสนุกนะ สนุกไหมคะ
สนุก
สนุก สนุก สนุก
สนุก
ใส่เต็มเต็มๆลูก เออ ใส่เยอะๆ ใส่เต็มเต็มๆเลย ใส่เยอะๆเลย ใช่ แล้วค่อยคว่ำใส่เยอะๆเลย
มามาก็เดินไง
ใช่ พอแล้ว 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 โอเค and make castle 1 2 3
โอเคนี่ครับ
ใส่ไว้หน้ารถ
Voila! อ้าว it's not wet.
เว้
โอ้ย Again, again, again.
And sit down. Sit down. No, no, no. Put your butt here. Your butt here. Okay. Only your feet, okay?
อุ้ย
Put your feet.
Shut up.
Okay, put your feet inside. No, in here.
Step inside, step inside.
Pacho.
Uh-oh. เล่นฟุตบอลกันสนุกเลย สองพ่อลูก โอ้ยโอ้ยป๊าป๊า go Pacho go โอ้ย Pacho go
ลองดูสิ
ป้าป้าให้ลูกเตะบ้าง ให้ลูกเตะหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Pacho ได้แล้ว Pacho ได้แล้ว
แม่งเหนื่อย
Pacho วิ่งเลย วิ่ง เลยวิ่ง
This way, this way, you have to hit it.
เอา
You have to put it in the goal.
Pacho go to the goal, go to the goal. Yes, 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 yes. Go to the goal. Go, baby, go. Shoot, shoot, shoot to the goal. โอ้ยเหนื่อย เฮ้ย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 เย้ Good job.
Goal! Now we dance like this.
<laughs>
And now we have to shoot in the other goal. Let's go.
Okay, let's go. ไปเลยไปเลยโอ้โห เดฟรานซิสโก เดฟรานซิสโก เตะแรงๆเลยครับ เหมือนที่ซ้อมมาเลยครับ เตะแรงๆเลยครับ ป๊าป้าเป็นโกลแล้วเร็วๆเตะไปหาป๊าป้าเลย เร็ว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  one two three shoot เอามือไล่ไปด้วย ว้าว Dance, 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 dance. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like you. อ้าวเงียบ ไม่ร้องเลย เอาละครับ ไปช่วยเป็นกอครับ
Oh! Again, again, give me.
Wow! You catch the ball.
The Papa shoot again. Oh!
เอา Pacho
Wow. ต้องทำแบบนี้ Oh.
เอา
Give me the ball, give me the ball.
วิ่งหนีบอล วิ่งหนีบอลทำไม
Let's run. The one who get the ball win.
โอเค
เอาบอลชนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม go Pacho win โอ้ยเสียงหาย เสียงหาย